สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพ่อแม่พี่น้องคะมาพบมาพอกันกับแอดในช่วงแรกของมือวันที่หกเดือนมกราคมค่ะปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะพ่อแม่พี่น้องคะมื้อนี้นะคะแอดผ้าพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขอนค่ะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางจากปู่ยาเทวดานะคะพ่อแม่พี่น้องคะสำหรับแนวทางงวดที่ผ่านมาของปู่นี่ อ่าปูแล้วจับคู่บ่เขานะคะพี่น้องคะจับคู่ให้บ่เขานะคะแต่ว่าตัวเด่นกับตัวร่องเนี่ยของปู เด่นนะคะเด่นของปูมีหนึ่งตัวร่องมีห้านะคะแต่ว่าปูเราบ่ได้จับคู่หาหนึ่งหนึ่งหาให้ปูเราจับคู่อ่าหนึ่งสี่ให้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะแล้วก็เลขติดของปูเนี่ยเลขติดของปูนะคะกับเข่าศูนย์นะคะพ่อแม่พี่น้องคะแล้วก็เลขแต้มของปูนี่กับเข่าสองค่ะพ่อแม่พี่น้องคะแต่ว่าจับคู่นี่บ่เข่าเด้อพี่น้องเด้อแต่ก็ติดตามให้คือเก่าค่ะเพราะว่างวดก้อนหนานั่นนะคะแนวทางของปูแล้วก็เข่า สามโตโตดสามแปดหกนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอามานี่ค่ะแนวทาง จากปู่ยาเทวดานะคะพี่น้องคะแนวทางสิได้มาเป็นตัวใดในคลิปนี้ค่ะพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันผู้ค้ากลับนมัสการค่ะ
เออเจะเริ่มต้นเด้อเบิ่งรวยสี่ห้าหกเบิ่งรวย channel ของเมืองพุทธรักษ์
ค่ะปู่
ก็เพื่อน
กราบสวัสดีปีใหม่นะคะปู่เอ่อ กราบนมัสการปีใหม่นะคะปู่
เออจะเริ่มต้นอยู่
ค่ะ มื้อนี้ก็มาถามนี่แหละค่ะปู่
ตามออกเรานี่ เรียก วันศุกร์เรียนหกสามห้า
วันศุกร์ เด่นหกสามห้าค่ะ
อืมแล้วก็ร่องนี่ก็ ร่องนี้ ร่องนี้หกสามสี่
หกสามสี่ค่ะ
อืม วันนี้ก็ หกสามสี่ร่องวันนี้จับคู่วันนี้
ค่ะ
จับคู่ จับคู่นี่จะเอา เก้า เก้าสามห้า
เก้าสามห้าค่ะ
เก้าสามห้า รักเก้า รักตัว ตอนนี้คู่ร่องนี่เอาสอง
ค่ะ
สอง ห้าหก
สองห้าหกค่ะ
อืมเรียกวิ่งวิ่งหกกับสาม
วิ่ง หกกับสามบนล่างค่ะ
วิ่งหกกับสาม ตอนนี้สองตัวนี้เอา หกหนึ่ง
หกหนึ่งค่ะ
อืมแล้วก็หกสี่
หกสี่ค่ะ
หกสามมันออกได้หกสาม เอาเอาตัวนี้เอาเอา เอาหกหกนี่ละเอาหกหก
หกหกค่ะ หกสามบ่เอาติครับบัว
หกสามแล้วแต่คนตัดออกอยู่นี่หกสามมันเอาอยู่หรือเดียวอยู่
อ๋อ โอ้มันออกไปแล้ววะติครับบัว
มันออกไปแล้ว
ค่ะ
มันออกไปแล้วแต่ว่าออกไปได้ เขียนลงก็ได้ ที่หลายตัวเนี่ย
โอ้มันสิ
สองสามคู่หรอก
โอ้มันสิหลายตัวเนาะค่ะปัว ค่ะ
เลขดับแปดว่านี่
อ่าดับหน่วยบน แปดค่ะ
อืม แบบนี้เลข เลขตารางไหม
ค่ะ
ตารางก็แถวเทิงก็ เก้า สี่สอง
เก้าสี่สองค่ะ
แถวล่างก็หนึ่ง สามศูนย์
หนึ่งสามศูนย์ค่ะ
เออเดี๋ยวสามตัวจัดให้เลยเอา
ค่ะ
เก้าศูนย์สาม
เก้าศูนย์สามค่ะ
อยู่ในนี่ละนี่ <laughs> มันจับมาเป็นนี่เลย
ค่ะ
อันสองตัวนี่เอาเข้าหนึ่ง
เก้าหนึ่งค่ะ
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งละ ตัวนี้อีกอีกคู่หนึ่งเอาสองสองคู่เอา คู่หนึ่งเนี่ยเอา คู่เอาเขียงเขียง เอาสอง
เอาสอง
อืม เอาสามสามสอง
สามสองค่ะ
ตัวนี้แหละ
ค่ะ
เรียกกูจะต้อน
ค่ะเพิ่นมาจากไหนค่ะปัว
จะต้อนเรา เราว่าเราจัดวันคู่ว่าจัดวันคู่สิบเจ็ดว่ะ เจ็ดเจ็ดแล้วว่าเราจัดวันที่สิบเจ็ดสิบเจ็ดมันมีบ่เจ็ดสิบเจ็ดนั่นน่ะว่าเรา
ค่ะ เราว่าเราจัดวันเด็กวันที่เจ็ดสิบเอ็ดติค่ะปู่
วันคู่ไหมเราจัดวันคู่จิตที่เบียด
โอ้ค่ะ
เรียกว่ามันมาแม่นสิบเจ็ดเดือนบอกว่าเรา
ค่ะ
แต่มันจะหกกับสิบเจ็ดนี่แหละ เราว่าว่าเราจัดเจ็ดสิบเอ็ดนี่แหละว่า
ค่ะ
แต่ว่า
ค่ะ
ผิวมันก็บอกขึ้นเลยหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งนี่เนาะ
หกหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะคะปู่
เออ
ค่ะ
แต่ว่าเรา เราว่า สามตัวนี้เราว่าสามหมดเราไทยสามหมดเลยว่าสามตัวบ่
โอ้ค่ะ
ถามว่าเนาะ
ค่ะ
ว่าตัวใดเนาะ หกศูนย์สามมันแล้วว่ะ
หกศูนย์สามค่ะปู่
อืม
ไม่มื้อนี้งวดนี้คือถามให้สามฮอดสามโตเนาะค่ะปู่
เออ ทำไปเลย
ค่ะ
ศูนย์สามมันว่ะ
ค่ะ ก็ได้คือเลขตารางของปู่ตัวนี้เนาะค่ะปู่
เออ
ของปู่มันเก้าปู่จับเก้าศูนย์สาม
ครับผมอยู่ในเก้าศูนย์สาม
ค่ะ
ฟันขึ้นนี่แหละหัวก็ฟันขึ้น
ค่ะ
หนาวหลาย
โอ้ยหนาวอีหลีนะคะปู่โอ้ปู่จังไดนอนได้ในโคนไม้นั่นน่ะในต้นไม้นั่นน่ะ
นอนเป็นสัตว์อุ่นเด้ล่ะ
ว้ายขนาดอยู่ในในบ้านก็ยังหนาวเลยปู่เอ้ย
อืม
สิบกว่าองศานะคะปู่บ่รู้ตอนดึกนี่จักองศาแต่ว่าตอนเช้านี่ หกโมงนี่สิบสององศาค่ะอยู่อุดร
อืม
หมอกลงหนาคักเลยค่ะปู่
เออไอ้หมกไหลดีจัง
ค่ะ
เอาหมดแล้วนี่รู้สึกบัวก็บ่ได้ข้าว
ห้าวห้าวแล้วก็แตกโอ้ยจังเป็นหยังแล้วก็คันดีค่ะปู่
เออขั้นยังแบบยับ
คันยิบยับยิบยับนะบ่ได้ทาครีมอ่ะ
อืม
ค่ะปู่
เดี๋ยวสิได้ เออใกล้จบไปละ
พอดีเวลาเลยค่ะปู่ค่ะ
โอ้ป้อนเด้อป้อน
ค่ะ
ที่ตัวประเทศ จับจีเด้อสู่ต่อไป เจริญพรปีใหม่ให้มีความสุขความเจริญอายุมันคนนี้สุขทุกคน คิดแต่สิ่งดีๆในใจ ตัวได้อยาก มีชีวิตดีก็ ทันผลไม้ทัน เออกินเขาก็ผลไม้กับผักเรื่องเฮ็ดผักเฮ็ดกับนี่ละที่ได้สุขภาพแข็งแรง
ค่ะ
ผู้ใดอยากกินยาต้านโรคมะเร็งก็ เอ่อใบพะอีเลิศนะหนึ่ง
ค่ะ
พระคุณเลิศนี่ล่ะ
<laughs>
เออกับอัน กับอัน พักกัน พักปังนะ
ค่ะ
ต้านมะเร็ง
โอ้ต้านมะเร็งดีครับปู่สองตัวนี้
เออลวกกินกับแก้วกับหยังที่เขาได้ แล้วก็ลวกลวกกับปนป่าปนหยัง
ค่ะ
อย่างเส้นบุกหอยจังซี่นะผักอีเลิศ
ตะกี้หลายหลายนะคะปู่เดี๋ยวนี้บ่บ่ค่อยเห็นเห็นแต่อยู่ตลาดพู้นล่ะค่ะปู่
อืมเป็นยาต้านโรคมะเร็ง้
โอ ค่ะปู่
อยู่ในหนังสือเขาบอก
สิได้ซื้อมากินตัวนี้ค่ะปู่
เออเป็นผักเป็นหยังก็ได้คือกันล่ะ
จ้า
ครับนายมีสุขภาพแข็งแรงสู้ผู้สู้คนล่ะ แต่สุขภาพแข็งแรงเฮ็ดหยังก็ได้เด้อ
ค่ะ
บ่แข็งแรงไปหาแต่หมออยู่แต่โรงพยาบาล
ค่ะ
เออล่ะมีความสุขความเจริญสุขทุกคนหายโรคหายภัย สุขโรคมัน
ค่ะ
วันที่สิบหก
สิบเจ็ด
สิบหกมกรา
สิบเจ็ดค่ะปู่
คม สิบเจ็ดมกราเนาะ
แม่นค่ะ
อ่า สุขเป็นมาสุขทุกคนเนาะเอา
ค่ะ
แอดมินก็เดินทางปลอดภัยเด้อ
ค่ะ ขอบคุณปู่หลายๆค่ะปู่ค่ะ
กดติดตามให้เบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกเรื่อง channel น่ะกดไลค์กดแชร์ให้เพิ่น
ค่ะ
ได้แล้วให้เพิ่นได้ยอดวิวหลายเนี่ย
<laughs> ค่ะปู่
เจริญพร
จ้า
เจริญพร
ขอบคุณปู่หลายๆนะคะปู่การนมัสการค่ะสาธุค่ะ ค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะแนวทางจากปู่ยาเทวดานะคะพี่น้องคะเด่นวันศุกร์นะคะมีหกสามห้าล่องวันศุกร์ค่ะหกสามสี่นะคะวิ่งบนล่างหกกับสามนะคะพี่น้องคะดับหน่วยบนแปดค่ะบันนี้นะคะปู่เราจับคู่ให้เก้าสามห้า สองห้าหก หกหนึ่ง หกสี่ หกหกนะคะพี่น้องคะบันนี้ตารางหกตัวตารางหกตัวงวดก้อนนี่ที่เขาสามตัวตัวสามแปดหกนะคะพี่น้องคะเมื่อนี้นะคะแถวแรกได้เก้าสี่สองแถวล่างหนึ่งสามศูนย์ค่ะปูจับคู่ให้เก้าศูนย์สาม เก้าหนึ่งกับสามสองค่ะครูจันทรค่ะหกศูนย์สาม หกหนึ่งกับเจ็ดหนึ่งนะคะพี่น้องคะจังไหนก็อย่าลืมนะคะแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางจากปู่ยาเทวดานะคะจังใดก็อย่าลืมนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะพี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องค่ะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลแนวทางในคลิปนี้นะคะขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่ยาเทวดาค่ะเอาเอาไว้พอกันไหมก็แบบในคลิปหน้านะคะพ่อแม่พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ